เหมือนเกิดมาเพื่อกันและกันชัดๆเลยนะคะ ต่างคนค่ะต่างก็เชื่อมั่นในอีกฝ่ายนะคะลิซ่าแบ็คพิงค์ค่ะให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะที่ได้ร่วมงานกันกับทาง Celine ค่ะ และเธอค่ะก็เชื่อมั่นนะในตัวคุณพ่อ Hedi Slimane นะคะแบบว่ายอมตามไปทุกที่ค่ะ ไม่ว่าเขาจะไปบุกที่ไหนนะคะ เธอก็แบบว่ายอมอะเรียกว่าเชื่อมั่นมากๆนะคะ และเมื่อได้เห็นบทความค่ะที่เธอนะคะให้สัมภาษณ์เอาไว้นะเขามาแปลค่ะแอดก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็จากที่น้องลิซ่าเนาะไปขึ้นปกนะคะ bazaar ของ ยู เอส ค่ะลิซ่าค่ะก็ถูกถามนะคะว่าอะไรเนี่ยทำให้ Celine เนี่ยเหมาะกับตัวลิซ่ามากที่สุดนะคะ ซึ่งลิซ่าค่ะก็บอกว่าเป็นเพราะว่า Celine เนี่ยไม่เคยกลัวนะที่จะสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่นะและในแง่มุมของแบรนด์นะคะ เธอก็บอกว่ามันสอดคล้องกันกับบุคลิกของเธอมากๆค่ะ บางครั้งค่ะก็เลยรู้สึกว่าชิ้นงานของ Celine นะช่วยเพิ่มความสามารถพิเศษ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเธอมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงนะคะก็บอกว่าเออพวกเขานะก็ทำให้ฉันนะคะมีพลังค่ะ รวมถึงก็บอกว่าฉันนะคะคิดว่านั่นแหละค่ะคือเหตุผลนะที่ Celine กับฉันเนี่ยมีการทำงานร่วมกันนะคะได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนี้ค่ะ และเมื่อถูกถามนะคะว่าเออลิซ่าเนี่ยชื่นชมผลงานของคุณ Hedi Slimane ยังไง การถ่ายแบบด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ แน่นอนค่ะว่าเธอก็บอกว่าคุณเอดี้เนี่ยเป็นคนออกแบบใช่ไหมแล้วก็เป็นคนถ่ายนะยิงทุกช็อตด้วยตัวเองนะคะ เขานั้นกระตือรือร้นมากๆค่ะในฐานะของผู้กำกับศิลป์ที่รอบด้านนะคะ แล้วก็มีสัญชาตญาณค่ะที่ไม่มีใครเทียบได้นะ ก็บอกว่าคุณเอดี้ค่ะเป็นแรงบันดาลใจนะให้กับตัวเธอด้วยนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะในรูปแบบใหม่ๆนะคะ ดังนั้นค่ะลิซ่าก็บอกว่าเธอนั้นตั้งตารอนะการถ่ายทำงานนะของเราเสมอค่ะ และก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะของประวัติศาสตร์ของ Celine นะคะภายใต้การนำของคุณ Hedi Slimane นี่แหละค่ะ โอ้โห เรียกว่าน้องลิซ่าก็ชื่นชมเขามากๆนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าคุณเอดี้เองก็ตาแหลมเนาะแล้วก็ชื่นชมน้องลิซ่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ส่งผลให้นะคะ เรียกว่าลิซ่ากับ Celine เนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะคะ ใส่ทีไรเนี่ยก็ส่งให้เธอนะคะมี character ที่โดดเด่นทุกครั้งไปอะค่ะ ซึ่งทาง Harper Bazaar เองค่ะก็ยังถามอีกด้วยนะคะว่าเอออยากจะให้คำแนะนำอะไรกับตัวเองบ้างหรือไม่ ตอนที่แบบว่าอายุน้อยกว่านี้เนี่ยถ้าพูดถึงตัวเองตอนนั้นเนี่ยจะให้คำแนะนำยังไงนะคะ ซึ่งลิซ่าค่ะบอกว่า ก็คงจะพูดว่าไม่เป็นไรเนาะคุณทำดี คุณทำได้ดีมากแล้วนะ ช้าลงหน่อยก็ได้นะคะ ความสุขของคุณเนี่ยมีความสำคัญสูงสุดเสมอนะคะ คุณจะไม่มีวันเสียใจกับสิ่งที่คุณสนุก ดังนั้นเนี่ยจงทำใจให้สบายแล้วก็มีความสุขค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะจากสัมภาษณ์ค่ะจาก bazaar อเมริกานะคะแอดไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่า bazaar ไทยแลนด์เนาะที่กำลังจะวางจำหน่ายเนาะในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเออจะมีบทสัมภาษณ์หรือเปล่านะคะแต่คาดว่าน่าจะมีนะคะ เห็นเขามีการเปิด pre-order ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะได้เนี่ยก็ลองไปหานะตามร้านหนังสือทั่วไปน่าจะยังมีอยู่นะคะแอดก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะให้ฟังคร่าวๆนะคะ ก็เรียกว่าทั้งคู่ก็ชื่นชมกันนะคะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า